เรื่องราวในคราวนี้ต้องเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องราวสุดช็อก สุดงง มี story หลาย ๆ เรื่องตามมาอีกบานเลยฮะ และที่สำคัญมันอาจจะนำไปสู่เรื่องฉาวที่เป็นข่าวคราวใหญ่ยิ่งกว่าเดิมไปอีก สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนั่นก็คือแอดมินพังครับกับรายการเจาะประเด็นคราวนี้ไม่ใช่เจาะประเด็นธรรมดาเป็นเจาะประเด็นฮ้อนเจาะประเด็นฮอตพูดผิดโอ้ไปอีสานจะแล้วเจาะประเด็นฮอตเจาะประเด็นเร่งด่วนเจาะประเด็นที่เขาเรียกได้ว่าเป็น breaking news ที่ใหญ่ที่สุดเลยณช่วงเวลานี้ฮะนั่นก็คือ Riot Games ครับผู้พัฒนาและให้บริการผู้ดูแลการแข่งขันลีกสูงสุด VALORANT ทั่วโลกเนี่ยนะฮะได้ประกาศอย่างเป็นทางการในการถอดถอนทีม Bleed Esports หรือว่า BLD ออกจากการแข่งขัน VALORANT Pacific ในฤดูกาล 2025 นะฮะทั้งที่ตามเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆเนี่ย Bleed จะได้โอกาสแข่งขันอีกในปี 2025 หรือว่าปีหน้าได้ต่ออีกหนึ่งฤดูกาล สำหรับใครที่ติดตามการแข่งขัน VALORANT ก็จะเข้าใจดีฮะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องแปลกแล้วมันก็เป็นครั้งแรกเลยครับในวงการในประวัติศาสตร์เลยนะการแข่งขัน VALORANT ลีกสูงสุดที่ Riot ได้ถอดถอนทีมแบบกลางคันอย่างนี้ครับคือสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะลีก VALORANT ชิงแชมป์ระดับสูงสุดเนี่ยนะฮะหรือว่า VCT เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็จะมีลีกอเมริกา1ลีกลีกเอเชียแปซิฟิก1ลีกลีก EMEA หรือว่าลีกยุโรปเนี่ยนะฮะ1ลีกแล้วก็จะมีลีกจีนอีก1ลีกสมาชิกในลีกก็จะประกอบไปด้วยทีมที่เขาเรียกว่าทีมแฟรนไชส์ครับหรือว่าทีมที่ได้เป็นสมาชิกเป็น partner กับทาง Riot แล้วไม่มีทางตกชั้นก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ10ทีมผมยกตัวอย่างอย่างของทีมลีกแปซิฟิกก็จะมี Gen G Paper Rex ใช่ไหม DRX T1 ทีม Secret Zeta Division Global Esport RRQ Talon Esport แล้วก็ Detonation Focus Me หรือว่า DFM เนี่ยครบเป็นทีมที่ยังไงก็ได้แข่งลีกอยู่แล้วครับผลงานจะแย่ยังไงก็ได้แข่งต่อไปทีนี้เขาก็จะมีทัวร์นาเมนต์หนึ่งฮะผมใช้ชื่อว่าลีกรองนะมันก็คือทัวร์นาเมนต์ VALORANT Ascension ซึ่งจะคัดเอาทีมที่ไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดทีมที่สมัครแข่งทีมที่แบบเป็นทีมต่างๆนานาเอามาแข่งกันตลอดทั้งปีครับเพื่อหาแชมป์ของแต่ละประเทศสมมติถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีแชมป์จากเอเชียแปซิฟิกใช่ไหมฮะมีญี่ปุ่นเกาหลีประเทศไทยแล้วก็ Southeast Asia เนี่ยอาจจะรวมโอเชียเนียเข้ามาด้วยทางฝั่งของอเมริกาก็จะมีลีก Ascension ของเขาลีกรองของเขาเพื่อ คัดหาเอา1ทีมที่ดีที่สุดครับเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดในแต่ละปีอันนี้อธิบายสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจนะฮะจริงๆรายละเอียดมันมีเยอะแยะมากมายเลยซึ่ง นี่เองครับ Bleed Esports เนี่ยเป็นแชมป์ Ascension ในปี 2023 ครับ ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่น VALORANT League สูงสุด Pacific ในปี 2024 โอเค แม้ผลงานจะเรียกได้ว่าไม่ดีเลยครับ ไม่ได้เข้าตาเลย เป็นทีมพูดง่ายๆ แบบไม่เกรงใจอะนะ เป็นทีมแจกแต้มให้กับเพื่อนร่วมลีกแปซิฟิกประจำฤดูกาลเลย ประจำปี 2024 เลยก็ว่าได้ครับ แข่ง 3 ทัวร์ครับ VALORANT Pacific Kick Off ได้อันดับ 10 ร่วม อยู่ท้ายตาราง ทีมก็มี 11 ทีมได้ 10 ร่วมก็คือเป็นที่โหล่ของลีกใน VALORANT Kick Off ส่วน VALORANT Pacific Stage 1 ก็ได้ที่โหล่อีกครับ อยู่อันดับ 9 ร่วม มีคะแนนเท่ากัน 3 ทีมก็คือที่ 11 นั่นแหละฮะ และ VALORANT อีก stage ต่อมานะ stage ปลายปี stage 2 อยู่อันดับ 11 ร่วมแบบเดียวๆ พูดง่ายๆ คือผลงานแย่ครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะ ตามข้อตกลงแล้วอ่ะ Bleed Esports เนี่ยนะฮะ จะต้องได้เล่น 2 ฤดูกาล 2 ปี 2 เขาเรียกว่า 2 ซีซั่นใหญ่ ก็คือ VALORANT Pacific 2024 และ VALORANT Pacific 2025 มันจะมีรายละเอียดเล็กน้อยคือ ถ้าเกิดทีมจากลีกรองทีมที่ไม่ใช่ทีมแฟรนไชส์อ่ะทำผลงานได้ดีครับ จะได้รับการต่อสัญญา คือเข้ารอบลึกๆ อันนี้ผมคงไม่ขอพูดถึงรายละเอียดก็แล้วกัน คือเข้ารอบการแข่งชิงแชมป์โลกนะฮะ เข้ารอบลึกๆในทัวร์นาเมนต์ระดับนี้ให้ได้ตามกฎ ก็จะขยายสัญญาออกไปอาจจะปี 2025 ก็เป็นได้เล่นแค่ปี 2025 ใช่ไหม แต่ถ้า Bleed ทำผลงานได้ดี ก็จะขยายออกไปอีกได้เล่นต่อในปี 2026 ว่างั้นเถอะ อย่างไรก็ตามครับ จากประกาศล่าสุด นั่นหมายความว่า Bleed Esports เนี่ยหมดโอกาสแล้ว ไม่ได้เล่นแม้แต่ปี 2026 ไม่ได้ต่อสัญญาไม่ได้ขยายเลยทั้งสิ้นนะ เพราะแม้แต่โอกาสในการแข่งต่อในปี 2025 เนี่ยนะฮะตามข้อตกลงนะ พวกเขาก็จะไม่ได้รับแล้วครับ เพราะว่า Riot ได้ประกาศอย่างเป็นทางการหน้าเพจ Official แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน VALORANT Pacific ฮะว่า Bleed Esports ได้ถูกถอดถอนทีมออกจากการแข่งขัน VALORANT Pacific ที่เหลือทั้งหมดนั่นก็คือฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2024 เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ เหตุผลที่ให้มาก็คือ เนื่องจากว่าทีมไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อสัญญากฎกติกาของการแข่งขัน VALORANT Pacific ได้นั่นเองฮะ พูดสั้นๆง่ายๆคือบอกว่าละเมิดกฎหรือทำผิดกฎไม่สามารถทำตามกฎได้นั่นเองแต่หลายๆคนก็สงสัยกันต่อฮะว่าเอ้ยไอ้ที่ว่าละเมิดกฎเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ทีนี้ครับเนื้อหาในการประกาศลงโทษก็อย่างที่เราทราบคือประกาศออกมาฮะว่า Bleed Esports ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของเราได้ เราก็เลยถอดทีม Bleed Esports ออกจากการแข่งขัน VALORANT Pacific ประจำฤดูกาล 2025 หรือฤดูกาลหน้าที่จะสตาร์ทในช่วงปีหน้า 2025 เลย ถอนออกไปเลยครับ แล้วเอาทีม Boom Esports รองแชมป์ VALORANT Ascension ปี 2024 ขึ้นมาแทน ซึ่งตามปกติตามหลักการแล้วนะฮะเขาจะเอามาแค่ทีมแชมป์ใช่ไหมฮะ คือ Sin Prisa Gaming จากเกาหลี ซึ่งทีมเกาหลีทีมนี้ได้ที่ 1 อยู่แล้ว ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอ่ะก็ง่ายๆ คือดึงอีกหนึ่งโควต้ามาจากทีมที่ 2 จากลีกรองนั่นแหละ ทีนี้หลายๆ คนงงนี่ฮะ เพราะตามปกติอะเวลาเราดูข่าว Riot ใช่ไหมเวลาเราไปดูข้อมูลน่ะ มันจะมีประกาศออกมาชัดเจนเลยฮะว่า เวลาเราลงโทษเนี่ยเราระบุโทษว่าผู้ที่ได้รับโทษคือคนนี้คนนี้มีการลงโทษอย่างนี้นะ ระบุไปเลย แล้วก็จะมีเรื่องของ context ใส่มาให้ด้วยว่า context ก็คืออ้าวสถานการณ์เล่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเนี่ยเขาผิดอะไรเขา hack map เขาโน่นนี่เขาไม่จ่ายเงินเดือนนักแข่งเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของ ruling ด้วยครับ คือ มันไปผิดที่กฎข้อไหนละเมิดกฎข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ก็ว่ากันไปเอาไปเกี่ยวข้องกับกฎข้อไหนเนี่ยที่เขียนเอาไว้ตรงไหนนั่น มันจะเป็นประมาณนี้มากกว่าครับ แต่นี้โอ้ผู้จัดพี่ Riot เขาพูดมากว้างเหลือเกินครับ บอกว่าอ้าวผิดกฎไงผิดกฎไงเลยลงโทษไงโอ้โหเนี่ยแหละครับที่ทำให้หลาย ๆ คนงง พองงแล้วเป็นไงฮะ งงแล้วก็เกิดการวิเคราะห์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานาครับ ส่วนใหญ่คนที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์ก็จะไปดูที่อะไร ดูจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ดูจาก story ที่ผ่านมาครับ เฮ้ย พอ Riot เขาแบนเนี่ยเขามักจะลงโทษเรื่องอะไรกันนะ หลักๆเลย หลายๆ คนคิดออกเลยแว็บแรก นั่นก็คือเรื่องของนี่ครับ เรื่องของเงิน เพราะว่าถ้าเป็นการเช็คด้านการเงินคุณจ่ายหรือยัง มันเป็นเรื่องที่มีหลักฐานชัดเจนไง ว่าเนี่ยได้หรือยังค้างตรวจเช็ค โอ้ย้อนหลังได้ ง่ายๆ สบายๆ และถ้าคุณทำผิดปุ๊บโอเคเนี่ยจัดการได้เคลียร์ได้ ลงดาบได้ทันที แต่หลายๆ คนก็งงว่าพูดถึงเรื่อง Bleed Esports กับเรื่องการเงินเนี่ย ยังไงแบบว่าเป็นทีมถังแตกก็ไม่น่าใช่ครับ Bleed Esports สามารถดึงเย่มาแข่งได้ ซึ่งปกติเงินเดือนของนักแข่งหลายๆ คนใช่ไหมฮะเขาจะตั้งขั้นต่ำไว้ที่ประมาณแสนกว่าบาทต่อเดือน Riot ตั้งเองนะ แต่เขาคาดเดากันว่าเย่เนี่ยอาจจะหลายแสน รวมไปถึงอาจจะเป็นล้านเลยก็ได้ต่อเดือนเป็นล้านบาทนะ โอเค ถึงใช้งานเย่ไม่ได้เล่นไม่ได้อย่างนี้นะฤดูกาลนี้นะฤดูกาลตอนปิดฤดูกาลจะเข้าฤดูกาลใหม่ มันก็เพิ่งมีข่าวครับว่า Bleed Esports จะไปดึง Aspas ผู้เล่นตัวเทพอะ duelist ชาวบราซิลเนี่ยครับ มาอยู่ในสังกัดซะด้วยเทเงินให้เลยอะแล้วถ้าดูจากเรื่องราว story ที่ผ่านมาเราจะไม่เห็นการออกมาทวงเงินจากสังกัด Bleed Esports ของนักแข่ง Bleed เลยนะถ้าไปดูเกมอื่นเห็นบ้างแม้แต่ทีม เหยี่ยวแล้วกันทีมเหยี่ยวแดงที่ตอนนี้อยู่ในการแข่งขัน VALORANT Pacific เกม VALORANT เองเนี่ยอีกเกมหนึ่งเขาอะเกม MOBA เขาอะก็ยังค้าง เขาเรียกว่าเงินรางวัลส่วนแบ่งเงินรางวัลให้นักแข่ง Dota ไทยเลยก็มีครับแต่ก็ไม่ได้ถูกลงโทษอะไรนะอันนี้คนละเกมกันอันนี้พอเข้าใจได้แต่เรื่องการเงินผมมองว่า Bleed ดีกว่าหลายๆทีมอย่าง Scary อย่างเงี้ยโอ้โหเจ้าตัวจริงๆอ่ะ สามารถไปเล่นในลีกสูงสุดทันทีเลยนะในฤดูกาลที่ลีกออกสตาร์ทจะได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับ Fox อยู่กับซูชิบอยอยู่กับครูอะไรอย่างเงี้ยฮะถึงแม้ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะมีอยู่ทีมปัจจุบันอยู่ Full Sense อยู่อะไรก็ตามแต่ณช่วงเวลานั้น Scary เขาเลือกที่จะลงมาเล่นลีกรองกับ Bleed Esports เพราะอะไรครับเจ้าตัวเคยว่าไว้ได้รับข้อเสนอก้อนโตครับ ที่ทำให้เขาโอ้โหสามารถเกษียณการทำงานและสามารถเล่นเกม e-sport ได้แข่งเกมได้แบบไม่ต้องคิดถึงอนาคตอันยาวไกลเลยชิวๆเลยหลายๆคนประเมินค่ากันว่าเจ้าตัวได้รับมาแล้วนะฮะเป็นหลัก10ล้านนะ แล้วเราก็เห็นธุรกิจของ Scary มีเงินลงทุนมีอะไรอย่างเงี้ยก็คาดเดากันไปอีกว่านี่แหละเขาอาจจะมาจากการรับเงินจากทีม Bleed Esports นี่แหละจ่ายเงินมาให้แล้วเอาไปทำธุรกิจต่อเรื่องเงินไม่น่าจะใช่แล้ว แถมเรามองไปอีกทีมหนึ่งอย่าง EG อ่ะที่ทีมแตกเพราะเรื่องเงินน่ะเราก็ไม่เห็นว่า Riot เขาจะมาปรับ จัดการลงดาบถอดถอนทีม Evil Geniuses หรือว่าทีม EG อ่ะออกจากลีกอเมริกาเลยด้วยซ้ำไปแต่นี้ครับได้ยินข่าวมานะว่าถูกประกาศและก็ถอดถอนทีมงานหลังบ้านคนที่เกี่ยวข้องก็เพิ่งรู้ไม่ถึงชั่วโมงเลยก่อนที่ Riot จะประกาศ โอ้ไม่ได้มีแบบแจ้งมาว่าเนี่ยคุณผิดตรงนี้นะคุณแก้คุณแก้คุณแก้ตรงนี้ได้ไหมคิดออกป่ะ คือถอดไปเลยอ่ะ ไอ้เรื่องอย่างนี้เราก็ดูได้หลายเรื่องโอเค Bleed อาจจะผลงานไม่ดีครับอาจจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างของคนภายในองค์กรจริงไหมมีการ drop นักกีฬาคนนั้นคนนี้มีการแบบคลื่นใต้น้ำอ่ะผมใช้คำนี้ก็แล้วกันแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของวงการการแข่งขันเกมกีฬาหรือเปล่าฮะที่มันจะมีประเด็นเขาเรียกว่าประเด็นดราม่าประเด็นที่แบบความเห็นไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันไม่ได้ผิดกฎนะผมก็ว่ามันแปลกๆแล้วล่ะกลิ่นมันแปลกๆแล้วล่ะ อีกเรื่องหนึ่งมันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันนะว่า หรือมันจะมี2กรณีครับจริงๆมีกรณีเดียวแหละแต่ผมให้คิดตามแบบ step เป็น step step by step อะคือ1 Riot อาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชนในช่วงเวลานี้หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องเรามันยังไม่ชัดเจนแต่จริงๆอ่ะถ้าเรื่องเรามันไม่ชัดเจนน่ะคุณก็ไม่ควรถอดถอนไม่ควรลงดาบปะคิดออกปะคุณควรจะแบบมีข่าวใช่ไหมมีการรับแจ้งมีอะไรก็แล้วแต่สืบสวนรวบรวมหลักฐาน วิเคราะห์พิจารณาแล้วค่อยตัดสิน แล้วค่อยประกาศมันควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่าคุณควรจะมีเหตุผลอยู่ในใจแล้วที่สามารถพูดได้คุณค่อยถอดถอนมันก็เลยนำมาสู่การวิเคราะห์อีกขั้นหนึ่งฮะลำดับที่2ผมมองว่า หรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ Riot เขารู้แหละว่า Bleed Esports ผิดอะไร เขาไปเจอบางสิ่งบางอย่างเขาให้แล้วฮะแต่ถ้าเกิดประกาศเจ้าสิ่งนี้ออกไป มันอาจจะทำให้การแข่งขัน VALORANT Pacific หรือการแข่งขัน VALORANT ในภาพรวมเนี่ยหรือแม้แต่ทีม Riot Games เนี่ยได้รับผลกระทบในแง่ลบหรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราอ่ะมันเสียชื่อเสียงตามไปด้วยอ่ะไม่ประกาศดีกว่าประกาศออกไปเท่านี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงระดับนี้มันต้องเป็นเรื่องใหญ่มากแน่ๆฮะที่เขาไม่เอามาบอกกันเพราะจริงๆเอามาบอกก็ดีกว่าใช่ไหม คนอื่นที่เขาเดินตามรอยเขาจะได้รู้ก่อนและไม่ปฏิบัติตามไงแต่อันเนี้ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องฉาวทีเดียวที่ไม่สามารถเอามาพูดคุยเอามาเปิดเผยได้ไม่งั้น Riot ดูแย่ไปด้วยอย่างเงี้ยเพื่อนๆคิดว่ามีเหตุผลไหม ก็ว่ากันไปนะ แต่เข้าใจครับคือต่อให้มันเป็นเรื่องเงินจริงๆนะต่อให้ถึงใช่นะ ผมก็มองว่าอ้าวคุณคุยกันก่อนไม่ได้เหรอคุณไปปรับใหม่ทำความเข้าใจทำให้มันดีขึ้นไม่ได้เหรอทำไมต้องถอนทีมจากลีกออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าพูดถึงใช่เรื่องเงินจริง อย่างที่เราพูดไป มันก็มีหลายๆทีมเหมือนกันนะที่มีปัญหาเรื่องเงินอันนี้ถ้าพูดกันตรงๆใช่มีการจ่ายเงินล่าช้ามีอะไรมีข่าววงในก็ว่ากันไปแต่อ้าวทำไมคุณไม่ถูกถอดถอนจากลีกเหมือนกันใช่ไหมฮะ อ้าวคุณแบบนี้ลำเอียงไหมอ้าวก็จะมีการพูดกันไปต่างๆนานาเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มีการประกาศอย่างโปร่งใส ใช่ไหมฮะนั่น และทิ้งท้ายครับมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจหลายๆเรื่องตามมานะยกตัวอย่างเช่นมันก็จะมีเรื่องของอนาคตนักแข่งทีม Bleed ละที่เหลืออยู่ก็อย่างสแกรี่ที่มีสัญญาอยู่กับทีมต่อไปนะเฮ้ย พลสแกรี่เนี่ย เขาจะยังไงต่อเขาจะหาทีมใหม่ได้ไหมเอ้ยทำไมเขาต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยหลายๆคนก็เอาใจช่วยครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมันมาจากควันหลงของการที่ VALORANT เนี่ยผู้จัดเขาประกาศดึงเอาทีมอันดับ 2 อย่าง Boom Esport เข้าไปร่วมเล่นในการแข่งขันลีกสูงสุดแทนที่โควต้าของ Bleed ใช่ไหมฮะ มันก็มีนะมีแบบสาวกวาโลไทยหลายๆคนบอกโอ้โหทำไมไม่เป็น Full Sense วะ ทำไมไม่เป็น Full Sense วะหรือว่าถ้า Full Sense ได้ที่2เนี่ยโอ้ Full Sense นี่ถูกเลือกให้ผิดหวังจริงๆอะ อันเนี้ยก็พูดกันเอาไปเอาขำๆไปผมก็ไม่รู้ว่าปั่นหรือว่าอะไรนะแต่ขอพูดตรงๆนะอันเนี้ย พี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในทีม Full Sense สังกัด Full Sense อย่าโกรธผมนะจริงๆผมว่าเขาก็ไม่โกรธหรอกเขาเข้าใจดีอยู่แล้วพูดถึงแฟนๆก็แล้วกันแฟนๆ VALORANT ไทยในภาพรวมบางคนก็แล้วกันนะ ถ้าเกิดเขาปลดจนมันเหลือ2โควต้าแล้วมันต้องเอาที่3อ่ะค่อยมาว่ากันเพราะว่า Full Sense ไปแพ้ไง Full Sense ไปแข่งแพ้ Boom Esports ไงได้ที่3ไง มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจอะไรใช่ไหมที่แบบเขาจะเอาโควต้าที่เหนือกว่าคิดออกว่าโอเคเข้าใจว่าคุณเสียดายแต่อ่ะมองอีกแง่หนึ่งอ่ะอ้าวเราไม่มีทีม SPG แชมป์เกาหลีใช่ไหมอ่ะไม่มีทีมนั้นแล้วนี่ปีหน้าไม่มี Boom Esports แล้วนี่ปีหน้าFull Sense คุณก็คว้าโอกาสนั้นสิครับใช่ไหมฮะมันก็ง่ายๆแค่นี้เองฮะคือถ้าเกิด ทีมที่คุณเชียร์ทีม Full Sense น่ะแม่งได้ที่2อย่างเงี้ยแล้วไม่ได้โควต้าเอาทีมที่3ไป อันเนี้ยดราม่าเข้าใจหรือสมมุติเขาปลดเลยปลด2ทีมสมมุติโอ้ผิดกฎแม่งปลด2ทีมอ้าวทีมที่1ได้ขึ้นอยู่แล้วทีมที่2อ่ะโอเคบูมทีมที่3แมว Full Sense เอาทีมอันดับที่4อย่างเงี้ยแบบดราม่าโดนข้ามที่3ไปอ่ะ อันนี้เราเข้าใจครับแต่ไอ้ดราม่าที่บอกว่าทำไมไม่เป็น Full Sense ทำไมไม่เป็น Full Sense อันนี้งงอันนี้ไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคิดออกว่าก็ถูกแล้วนี่ เขาก็เอาทีมที่1ไปอยู่แล้วพอเขาปลดอีกทีมหนึ่งมาเขาก็ต้องเอาทีมที่2ขึ้นไปถูกไหมฮะจะให้เขามาเอาทีมที่3ทำไมคิดออกป่ะฮะเพราะทีมที่3มันแพ้ที่2ไง Full Sense มันแพ้บูมไงแค่นั้นเอง นะหรือไม่เขาก็จะบอกเอ้ยคัดกันใหม่คัดกันใหม่ไหมคิดออกว่าเขาจะคัดกันใหม่ทำไมฮะฝากไว้เท่านี้กันแล้วกันอย่าโกรธผมนะเพื่อนๆพี่ๆ Full Sense อย่าโกรธผมก็แล้วกันสำหรับวันนี้แอดมินพังของรายการแวดวงเจาะประเด็นก็ต้องขอลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รวดเร็วฉับไวซะเหลือเกินครับอ่ะใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฝากไว้แล้วกันครับอย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ